สวัสดีครับ เมนูวันนี้คือผัดสายบัวใส่กุ้งแห้งครับ อันนี้เป็นกุ้งแห้งนะครับ แบบมีเปลือกครับ 4 ช้อนโต๊ะครับ เอาไปแช่น้ำประมาณ 1 ชั่วโมงครับ แล้วก็ล้างน้ำทิ้ง 3-4 ครั้งครับ และอันนี้คือสายบัวครับ 500 กรัมครับ นี่ครับ หั่นอย่างนี้นะครับ ประมาณนิ้วครึ่งครับ อันนี้กระเทียมสับ ประมาณนี้ครับ ก็ กระเทียมจีน 10 เม็ดครับ แล้วก็กระเทียม ไทยเม็ดเล็กนะครับ พร้อมเปลือกกับเยื่อ 10 เม็ดครับ เท่ากันครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยครับ อันนี้ตั้งกระทะแล้วเปิดไฟ นี่ วันนี้ใส่น้ำมันมะกอกนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ เอาละครับ ใส่เท่านี้ครับ ไม่ต้องใส่เยอะ เดี๋ยวมันจะมันเลี่ยนมากครับ ครับ อันนี้ผัดเพื่อสุขภาพนะครับ แล้วก็ นี่เราก็ใส่กระเทียมนะครับ แล้วก็ใส่กุ้งแห้งครับที่เราเตรียมไว้แล้ว ครับ เราก็จะผัด กระเทียมกับกุ้งแห้ง ให้เขาออกแบบ แห้งแล้วก็มีกลิ่นหอมครับ ผัดไปเรื่อยๆก่อนครับ ไฟก็ประมาณนี้นะครับนี่ครับ เดี๋ยวเรามาผัดกระเทียมกับกุ้งแห้งทีครับ ได้แล้วครับนี่ครับกุ้งแห้งกับกระเทียมนั้นเราใส่นี่เลยครับสายบัวครับ แล้วก็ใส่ผงรสดีครับ1ช้อนชา แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปหน่อยครับไม่ต้องเติมเยอะนะครับเพราะเวลาเราล้างสายบัวน้ำเขาจะอยู่ในติดในสายบัวครับเราใส่เท่านี้พอครับ เพื่อให้สายบัวสุกไวครับเราก็ปิดฝา ครับ ฝาก็รอสักครู่นะครับให้ข้างในร้อนระอุเพราะว่าสายบัววันนี้ค่อนข้างจะเยอะครับ จะสุกยากเราเลยต้องใช้ ฝาหม้อช่วยครับ ในการทำให้วัตถุดิบข้างในกระทะสุกเร็ว ครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ก็จะเป็นผัดแบบเพื่อสุขภาพครับผัดแบบง่ายๆก็วัตถุดิบก็จะมีสายบัว500 กรัมครับ แล้วก็กุ้งแห้งแบบมีเปลือก4 ช้อนโต๊ะ กระเทียมจีน กลีบใหญ่10 กลีบปอกเปลือก กระเทียมไทยเล็ก10 กลีบ พร้อมเปลือกกับเยื่อนะครับสับรวมกัน แล้วก็ใส่น้ำมันมะกอก นิดหน่อยครับพอเพื่อสุขภาพแล้วก็มีผงรสดี1 ช้อนชาแล้วก็เดี๋ยวผัดเสร็จแล้วเราจะโรยพริกไทยลงไปครับ นี่เราใช้เป็นของนี่ครับพริกไทยตามือครับ โอเคครับนี่ข้างในเริ่มร้อนแล้วอุแล้วเรามาเปิดฝาครับนี่ครับ สายบัว นะครับ นี่ครับสายบัว โอเคครับนี่ครับสายบัวนี่ครับนิ่มใช้ได้แล้วครับถ้าเราโรยพริกไทยไปหน่อยครับ นี่ครับนี่ครับเสร็จแล้วครับผัดสายบัวใส่กุ้งแห้งครับ นี่ครับ ในคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ